The reason why you choose Lingling Ling as a brand ambassador? Ah, because we are, we are looking for someone who can carry our Hera brand, contemporary soul beauty, which is which is so lista, and we are searching uh, for a long time. we found out someone who can carry our Hera brand, uh, who is a confident, and modern, and effortlessly charming. That was. And then we finally found out someone who can represent our Hera brand. So we h our So so can a brand. are represent r e ก็คือคุณจองนะคะเขาต้องการที่จะเขากำลังตามหาคนที่สะท้อนถึงตัวตนของเฮราการเป็นคอนเทมเพอรี่โซลบิลิตี้คนที่มีเสน่ห์มั่นใจนะคะแล้วก็สะท้อนเห็นให้ผู้หญิงหลายๆคนอยากจะเป็นแบบนั้นแล้วเขาก็ตามหานานมากจนกระทั่งมาเจอคุณลิงลิงนะคะที่ตอบโจทย์ทุกอย่างค่ะตอนนี้วันนี้ได้มาร่วยกันกี่คนแล้วคุนจงส How do you feel seeing Ling Ling in person? สวยมากค่ะไม่เคยเจอใครที oh. ่สวยแบบนี้มาก่อนเลยถึงไม่ได้บ้างถึงไ็่ได้บ้างเราได้รับเพือเนผู้ันต์เลยก็รู้สึกดีใจนมากที่ได้เป็นแบรนด์อเ์ของเค 아. <목소리나> Do you think this cushion is suitable for Thai people? Sure, sure. This is a, the representative product. It's the best product in Hera, in the Hera brand, and it's a 24-hour long-lasting and then cover very perfectly for the woman, and then they can show the uh, very elegant. a is mm hmm. so I think it p r ครูชั่นของเฮราและครูชั่นของเดซอนนะคะเหมาะกับผิวคนไทยมากๆเพราะว่าเขาได้ทำการคิดคนแล้วว่าเป็น24ชั่วโมงเลยค่ะติดทนยูนานนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ครูชั่นที่ขายดีอันกับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้เลยค่ะคิดแน่นอนว่าต้องเหมาะสมหับคนไทยค่ะอังนี้ในดคอนเสรเพิ่มความน้ำให้สม่ำแบบโซค่ะต้องรู้สึกว่า มันเหมาะมันเหมาะกับผู้หญิงคนใหม่หมากๆในการทำงานกา่ใช้สมัยแล้ก็เอ่อค่ะ ใช่แมตต์สมไม่แ้อ <t approved> ที่จริงมันีวิธีเลือกมันมีกี่เฉดมีแค่เฉดมันมีหลายเฉดคือถ้าเป็นผิวหงใช้แับยีเป็นนใหไม่้่ยตี่ใช้ออผิแพ้ผิแพ้เขามี๋เนามีต่อมโซ่มีต่อม Uh, I think with Lingling Ling, we can make a great success and you know, uh, we hope Lingling Ling, uh, increase our brand awareness and then all Thai people make all Thai people use our Hera brand and then make them more beautiful so uh, with Lingling Ling, I'm so confident we can grow more and then uh, we can increase our brand awareness ก็หลังจากที to ่ได้ทำงานกับคุณลิงลิงแล้วนะคะเป็นเป็นเปนดเดีย์ของเราแล้วเนี่ยเราก็หวังว่าเฮล่าค่ะจะเป็นที่จดจํานะคะแล้วก็โด่งดังคนใช้มากขึ้นค่ะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะจดจําเฮล่าได้และก็คุชชั่นที่คุณลิงลิงใช้ค่ะโอเคขอบคุณครับอินเตอร์ต้างโนการถ่าอินเตอร์วิดีโอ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 สตอรี่สตอรี่